เดี๋ยวเราตามมานะครับ เราจะไปถ่ายพรี wedding กัน บ่าวสาวไม่ได้เรื่องเลยอะ ตามไปดูกันครับว่าพรี wedding ของเราจะออกมาเป็นหน้าตายังไง มาเรามาดูกันครับ ไม่ยัดเข้ารูหูไปเลยล่ะ
สวัสดีครับ ผม Anukoon Sorn-ek จากรายการตะลุยธรรมชาติครับ
อยากจะไป ให้ไกลไปอย่างที่ฝัน ไว้ในใจ สุดแดนไกล ที่เธอเคยบอกเอาไว้ ฉันจะหาทางไปอยู่แห่งไหน
สวัสดีค่ะเหมียวพักที่สองของหนองเตยจากรายการ Let's Go Thailand ค่ะ อย่า เปียก
จริงๆมี เพื่อนหลายคนเขาอยากเห็น
อยากเห็นพรี wedding ของเราสองคน
ใช่ใช่แล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษของเราสองคนด้วย เราก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะมีอะไรที่แตกต่างใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อืมเราก็เลยทำวิดีโอตัวนี้มาให้ทุกคนได้ดูนะครับ
จะได้รู้เรื่องราวของเราสองคนว่าเราสองคนเนี่ยมีความเป็นมายังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยว ใช่ ใช่ แต่ไม่
การเดินทางของเราสองคนเป็นยังไงบ้างนะคะ
แต่ไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
แล้วเราจะเหมือนได้ไงอะพี่
อ่างั้นไปดูกันเลยครับ
อ่า <laughs>
อาจจะต้องอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้ ในวันที่ฉันไม่มีใคร อาจจะต้องเจ็บต้องช้ำสักเท่าไหร ที่ต้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเพียงลำพัง และแล้วเหมือนเป็นไฟ ที่ส่องให้สดใส ชีวิตก็มาเปลี่ยนไป เธอมาจุดดวงไฟ กับฉัน เมื่อมีเธอนั้นมายืนอยู่ตรงนี้ ทุกนาทีนั้นฉันมีความหมาย ทั้งที่ชีวิตไม่เคยมีที่ให้ใคร ต้องเปลี่ยนใจให้เธอมายืนอยู่ข้างกาย แม้คืนวันเปลี่ยนไป จะไม่หวั่นไหว จะไม่เปลี่ยนใจให้เธอมายืนอยู่ข้างกาย
เมื่อมีเธอนั้นมายืนอยู่ตรงนี้ ทุกนาทีนั้นฉันมีความหมาย ทั้งที่ชีวิตไม่เคยมีที่ให้ใคร ต้องเปลี่ยนใจให้เธอมายืนอยู่ข้างกาย เมื่อมีเธอนั้นมายืนอยู่ตรงนี้ ทำให้มีความคิดเปลี่ยนไป ในใจฉันมีเธออยู่ข้างใน ไม่เปลี่ยนใจให้เธอมายืนอยู่ข้างกาย
พี่กือเหมียวว่าเรานั่งกันตรงนี้นานไปหรือเปล่าคะพี่
หืม
มันได้เวลาของเราสองคนแล้วนะคะพี่
อืม เวลาอะไรอ่ะ
เอ้าช่วงเวลาพิเศษพิเศษของเราสองคนเนี่ยคะ
อ๋อเออใช่ต้องไปแต่งตัว
ตอนนี้ป่านี้อุ้ยเขารอกันเต็มหมดแล้ว
เออ เออเออเออแขกมางานหมดแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอพวกเราบนเวทีเลยครับ
ไปสิคะ <chuckles>